สวัสดีครับสวัสดีครับบาสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมีหน네ึ่งคำถามถามคุณแต่ก่อนที่จะถามคำถามนั้นขออนุญาตถามก่อนหนึ่งคำถามว่าคุณคิดว่าในชีวิตของคุณมีข้อจำกัดที่ทำให้ชีวิตคุณไม่เดินไปข้างหน้าไหมครับมีครับมีค่ะมีหรือไม่มีครับก็มีครับมีมีนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมถามคำถามแล้วคนที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่งจะช่วยคุณแก้ไขปัญหา ที่คุณตอบมาแ u ่ But right now is a c o n s t r a i n t in y o u r life อะไรคือข้อจำกัดในชีวิตของคุณคคิดว่าเป็นคนไม่กล้าเสี่ยงเห็นแก่ตัวแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองน่าจะเป็นความไม่มั่นใจอะค่ะ Myself, <elf. S 1> Your yourself, yes, my language, language, Thai language เรายังไม่เชื่อว่าเราทำได้ยังไม่กล้าพอยังไม่มั่นใจอนะไรอย่างเงี้ย Time, there's never enough time There's so many things I have to do in a day, whether it's planning my lessons for school, working on my master's degree, or finishing the writing of a book I've been working on for four years. There's never enough time. I wish the days were longer. Okay. You need more time? Yes. Thank you. เอาละครับครับเมื่อสักครู่นี้คนที่ยิงคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาบอกปัญหาของเขาข้อสำกัดในชีวิตคําแนะนําของคุณเืออะไรครับก็เริ่มทำอะไรสักทีโอ้เอาอยงี้เลยหวชอบมั่นใจไปเลยอยากทําอะไรก็ทําไปเลยชีวิตหนึ่งเกิดมาแค่แบบครั้งเดียวฝันแล้วก็ไปให้ถึงครับ ก็อยู่ที่ความตั้งใจของเราครับก็ลองดูค่ะลองดูเอาลองดูถ้าจะผิดจะถูกก็ก็ลองละกันมองไปข้างหน้าแล้วก็มั่นใจกับเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้แล้วก็เต็มที่กับมันทำให้สุดครับผม Arrange your time better. Don't spend too much time doing things that are not important. Exercise time doesn't have to be an hour and a half. It can be one hour. Uh, don't waste time playing Xbox 360 games at home. Uh, don't sleep too late. Okay. Keep meals short and small. I think those are the best things to do as far as time, saving time. Um, I'd tell him just to keep on moving forward and to stay focused. you keep moving and you do trust yourself